สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาส่องโปรไฟล์ของแข้งทีมชาติจีนที่โอนสัญชาติว่ามีใครกันบ้าง สำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย นัดที่ ห้า ของกลุ่ม C ระหว่างทีมชาติจีน เปิดสนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์ รับการมาเยือนของทีมชาติไทยสำหรับไทยเราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกับ สอง เกมในเกมชี้ชะตาผ่านเข้ารอบ สาม หรือรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย โดยนัดที่ ห้า ไทยเราต้องบุกไปเยือนจีนในวันที่ หก มิถุนายนและนัดสุดท้ายเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนโดยเกมชี้ชะตากับทีมชาติจีน สิ่งที่น่าสนใจคือทีมชาติจีนจะไม่มีอู่เว่ยและหยียวนหยีสองผู้เล่นแกนหลักของทีม หลังทั้งคู่ติดโทษแบนในเกมนี้ ระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติไทย หากย้อนไปเกมแรกที่เจอกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน จีนพวกเขาบุกมาชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ในเกมนั้นทีมชาติจีนใช้ผู้เล่นจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าทีมชาติจีนยุคกุนซือคนใหม่อย่างบังโก้อีวานโกวิชกุนซือวัย หกสิบเก้า ปี พวกเขาใช้บริการผู้เล่นโอนสัญชาติถึง สี่ รายในการรับมือกับทีมชาติไทย หวังย้ำแค้นทีมชาติไทยอีกครั้ง โดยเกมนี้เป็นเกมชี้วัดการผ่านเข้ารอบอย่างแท้จริง หากจีนชนะพวกเขาจะการันตีผ่านเข้ารอบ สาม ทันที และพวกเขายังมีสิทธิ์เสมอหรือแพ้ได้ แต่ต้องเหนื่อยในเกมสุดท้ายกับทางเกาหลีใต้ ส่วนไทยเราเกมนี้ไม่มีสิทธิ์แพ้ ต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียว หากต้องการผ่านเข้ารอบต่อไป เรามาทำความรู้จักกับแข้งโอนสัญชาติของทีมชาติจีน ในยุคของบางโก้อีวานโกวิชว่ามีใครกันบ้าง รายแรกเป็นไทอันเบลนิงหรือชื่อจีนเจียงกวางไทยกองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปี แปลงสัญชาติจากอังกฤษเป็นจีน ไทอันเบลนิงเจ้าตัวได้รับสัญชาติจีนตามบรรพบุรุษสำหรับไทอันเบลนิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันค้าแข้งกับทีมเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี และยังเคยค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว กับทีมเอเวอร์ตัน วีแกน และซันเดอร์แลนด์ ไทอันเบลนิงเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเจ็ด สี่ นัด ยู สิบเก้า สี่ นัด และ ยู ยี่สิบเอ็ด ไป ห้า นัด ส่วนทีมชาติจีนชุดใหญ่ติดมาแล้ว ยี่สิบหก นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู ถือว่าเป็นนักเตะโปรไฟล์หรูพอสมควร และอายุยังไม่มากนัก รายที่สองเป็นเฟอร์นันดินโญ่หรือชื่อจีนเฟยหนานหัว อายุ สามสิบเอ็ด ปี เล่นตำแหน่งกองกลาง แปลงสัญชาติจากบราซิลเป็นจีน โดยเจ้าตัวอาศัยอยู่ประเทศจีนเกิน ห้า ปี จึงสามารถโอนสัญชาติได้ เฟอร์นันดินโญ่ปัจจุบันเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับทีมซานตงไทซาน ทีมดังแห่งศึกไชนีสซุปเปอร์ลีก และติดทีมชาติจีนมาแล้ว สอง นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตูสำหรับเฟอร์นันดินโญ่เป็นนักเตะเท้าซ้าย และเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เป็นแกนหลักสำคัญในเกมรุกให้กับทีมซานตงไทซาน และเจ้าตัวยังสามารถพลิกเกมให้กับทีมซานตงไทซานได้ตลอดเวลา รายที่สามเป็นเอลเกลสันหรือชื่อจีนไอเคอร์ซันอายุ สามสิบสี่ ปี เล่นตำแหน่งกองหน้า อาศัยอยู่ประเทศจีนเกิน ห้า ปี จึงได้สัญชาติจีน การที่ไม่มีอูเว่ยในเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทย พวกเขาก็หวังพึ่งเอลเกลสันในการล่าตะข่ายให้กับทีมชาติจีน ปัจจุบันเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับทีมเฉินตู ทีมดังในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกสำหรับเอลเคลสันค้าแข้งอยู่ในไชนีสซุปเปอร์ลีกยาวนานเกิน สิบ ปี และเคยได้แชมป์กับทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์มาแล้ว เอเวอร์กิลสันเจ้าตัวเคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลมาแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด หลังทำผลงานได้ดีกับทีมฟาตาบาโกทีมในลีกบ้านเกิด ส่วนทีมชาติจีนติดมาแล้ว สิบเก้า นัดทำได้ ห้า ประตู และคาดว่าเจ้าตัวน่าจะเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม ในการล่าตาข่ายให้กับทีมชาติจีน และรายที่สี่เป็นอารันคาวาโยหรือชื่อจีนอาหลานเล่นตำแหน่งกองหน้าอายุ สามสิบสี่ ปี เจ้าตัวอาศัยอยู่ประเทศจีนนานเกิน ห้า ปี จึงสามารถโอนสัญชาติได้ สำหรับอารันคาวาโยเจ้าตัวเริ่มต้นค้าแข่งกับทีมในลีกบ้านเกิด อย่างทีมฟูนีเดนเช่ ก่อนที่จะย้ายไปค้าแข่งในลีกยุโรปกับทีมเลชบูซาบวก ทีมดังในลีกออสเตรีย ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาค้าแข่งในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีน และยังเคยได้แชมป์กับทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์มาแล้ว ปัจจุบันเจ้าตัวค้าแข่งอยู่กับทีมปักกิ่งกัวอัน ทีมดังในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีก และติดทีมชาติจีนมาแล้ว สาม นัด เป็นตัวจริง หนึ่ง นัด และสำรองอีก สอง นัด และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไรกับบรรดาเหล่าผู้เล่นโอนสัญชาติของทีมชาติจีน เชื่อว่านักเตะไทยเราไม่กลัวเหล่าบรรดาผู้เล่นโอนสัญชาติของทีมชาติจีน เพราะแต่ละคนก็อายุเกิน สามสิบ บวก เลยจุดสุดยอดของตัวเองแล้ว และนักเตะไทยหลายคนก็เคยเผชิญหน้ากับเหล่าบรรดาผู้เล่นโอนสัญชาติของทีมชาติจีนในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว สถิติในการเจอกันเกมอย่างเป็นทางการระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติไทย โดยเจอกันทั้งหมด สิบสอง นัด ไทยชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป แปด นัด ทีมชาติไทยยิงได้ สิบห้า ประตู และเสีย ยี่สิบเจ็ด ประตู เชื่อว่าค่ำคืนในวันที่ หก นี้ไทยเราไม่น่าจะแพ้ทีมชาติจีน สกอร์ที่คาดในเกมนี้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ไทยชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไรพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ